นิยายเรื่อง เปลี่ยนจากนายให้กลายเป็นเธอ ตอนที่สิบสอง ชีวิตเด็กฝึกงาน อ้าว มาแล้วเหรอ มานี่เร็วๆ พี่แคนดี้ สาวประเภทสองร่างโต พนักงานฝ่ายบุคคล ที่รับหน้าที่ดูแลผมตลอดการฝึกงานรีบกวักมือเรียกผมยิกยิก ผมวิ่งกระหืดกระหอบจากลิฟต์ไปหาพี่แคนดี้ โทษทีครับพี่ ผมน่าจะมาให้เร็วกว่านี้ แต่ผมก็ไม่ได้สายนะ แปดโมงตรงเป๊ะๆ บริษัทที่ผมทำงานอยู่ อยู่นอกชานเมืองก็จริง แต่แม่งก็มีออฟฟิศเป็นสิบชั้นอะ โคตรยิ่งใหญ่เลย ไม่เป็นไร น้องเจก็เพิ่งมาเหมือนกัน เจอะเป็นเด็กฝึกงานเหมือนพอดนั่นแหละ มาจากสงขลา คงจะรุ่นเดียวกัน รู้จักกันไว้สิ พี่แคนดี้แนะนำเด็กฝึกงานอีกคนให้ผม ขนาดผมว่าผมหล่อแล้ว ยังต้องยอมไอ้เจคนนี้อะ คิ้วเข้ม หน้าคม ผิวขาว บรมโคตรของโคตรหล่อ ผมว่าอย่างไอ้เจนี่ต้องเป็นเดือนเป็นดาวของมหาลัยเหมือนผมชัวร์ ผีเห็นผีผมดูออก หวัดดีพอส เราเจนะ ยินดีที่ได้รู้จัก เจยื่นมือมาให้ผมจับ ผมนี่รีบคว้าอย่างไว โคตรแรดเลยเนาะ ตั้งแต่มีผัวมาเนี่ย ผมก็ชักจะติดใจการได้เป็นเมียแล้วสิ เจจะเป็นแบบไอ้ก้าวไหมนะ ไอ้พอสเลิกคิดมันบาป หน้าไอ้ก้าวลอยมา และผมก็ได้กลิ่นเลือดที่มุมปากตัวเองลอยตามมาด้วย ขืนมันรู้ว่าผมแรดกับคนอื่นนี่มันต่อยหน้าผมแหกแน่ เอาล่ะ เอาล่ะ ไปประชุมก่อน พี่ๆเขารออยู่ ก่อนที่ผมจะได้อ่อยเจไปมากกว่านี้ พี่แคนดี้ก็ขัดจังหวะขึ้นมาซะก่อน พี่แคนดี้พาผมกับเจเข้าไปนั่งในห้องประชุม สักพักก็เริ่มมีคนทยอยกันเข้ามานั่ง หลายคนมองผมกับเจด้วยสายตาชื่นชมอย่างปิดไม่อยู่ ก็บริษัทนี้ได้เด็กฝึกงานที่โคตรจะหล่อมาตั้งสองคนเลยนี่นะ ผมแอบภูมิใจหน้าตาตัวเองหน่อยๆ ระหว่างที่รอท่านประธาน เดี๋ยวพี่แคนดี้อ่ะจะแนะนำน้องๆคร่าวๆก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวพอท่านมาน้องค่อยแนะนำตัวอีกทีนะ พี่แคนดี้พูด ผมกับเจได้แต่พยักหน้าหงึกๆ แม่งโคตรจะเกร็งเลย ตื่นเต้นชิบหาย ตื่นเต้นกว่าตอนประกวดเดือนมหาลัยซะอีก ทุกคน นี่น้องเจกับน้องพอส เด็กฝึกงานของเราในปีนี้ค่ะ พี่แคนดี้พูดเสียงดีดา พนักงานหญิงปรบมือคืนอย่างถูกอกถูกใจ พร้อมกับเสียงแซวว่าพี่แคนดี้คัดหน้าตาเด็กฝึกงานมาดีทุกๆปี ทีเนี้ยบริษัทเราก็จะมีแต่คนหล่อๆเดินให้ควักถึงสามคนเลยเนาะ พี่พนักงานหญิงคนหนึ่งพูดขึ้น ใครวะสาม ฉันก็เห็นมีแค่สองเนี่ย พี่แคนดี้ค้าน ผมกับเจเอาแต่มองหน้ากันไปมา เอ้า ก็เดือนเนี้ยมันเดือนตุลา คุณก้าวเขาปิดเทอม เขาก็จะมาเดินหล่อๆให้เราเห็นทุกวันไงล่ะ โอ๊ย นี่มันบริษัทรับเหมาก่อสร้างหรือ จี เอ็ม เอ็ม ที วี มีแต่คนหล่อระดับดารามาเดินให้ควัก พี่พนักงานคนเดิมที่บอกว่าจะมีคนหล่อสามคน พูดถึงค่ายดารานักร้องค่ายใหญ่ของเมืองไทย ท่านประธานมาแล้วค่ะ ผมรีบดีดตัวให้นั่งหลังตรง ทำหน้าตาให้เรียบร้อยที่สุด ก่อนจะจ้องไปที่ประตูอย่างใจจดใจจ่อ ท่านประธานบริษัทนี่จะหน้าตาเป็นยังไงนะ จะใจดีหรือมหาโหดเหมือนในละคร เฮ้อ เครียด พอท่านประธานที่ว่าเดินเข้ามา ทุกคนก็พร้อมใจกันลุกขึ้นสวัสดี ผมกับเจรีบทำตาม ท่านคะ นี่น้องๆที่มาฝึกงานแผนกออกแบบและควบคุมงานค่ะ พี่แคนดี้แนะนำแค่นั้น ท่านประธานก็ทำแค่พยักหน้าและนั่งลง โคตรดูดี แต่ถ้าให้ผมเดาอายุ น่าจะประมาณสี่สิบปลายๆ แต่ทำไมผมโคตรจะคุ้นหน้าเลยวะ ผมอาจจะเคยเห็นท่านในทีวีมั้ง คนรวยระดับนี้น่าจะเคยออกข่าวข่าวบ่อยๆ การประชุมดำเนินไปเรื่อยๆ ผมแอบหาวอยู่หลายครั้ง โคตรน่าเบื่อเลย กว่าจะประชุมเสร็จก็ปาไปเกือบเที่ยง การฝึกงานวันแรกนี่มันนรกชัดๆ ผมหวังว่าผมจะไม่ต้องเข้าไปนั่งแหงกอยู่ในห้องประชุมทุกวันนะ เฮ้อ ผมกลับมาบ้านพักด้วยอาการอ่อนเพลียสุดๆ ปวดสมองชิบหาย ทำไมงานมันไม่เป็นแบบที่ผมคิดเลยนะ ผมนึกว่าจะได้มานั่งเขียนแบบเสนอไอเดียเก๋ๆ กลับกลายเป็นว่าช่วงเช้า ผมต้องเข้าประชุมในเรื่องที่ผมไม่รู้อะไรมาก่อนเลย นั่งฟังคนเถียงกันไปมาจนดูเหมือนสงครามขนาดย่อม นั่งเกร็งกับใครๆที่เรียกว่าท่านประธาน ดูนิ่ง ขรึม โหด และต่อว่าพนักงานแบบไม่ไว้หน้า ชื่อเสียงท่านประธานคนนี้ทำเอาพนักงานหลายคนไม่กล้าที่จะเข้าใกล้ และพี่แคนดี้ก็เตือนผมกับเจซ้ำแล้วซ้ำอีก ว่าถ้าเลี่ยงได้ให้เลี่ยงห้ามเผชิญหน้าเด็ดขาด พูดถึงเจ ผมมีเวลาถามเรื่องของมันก็ตอนเลิกงานแล้ว มันชวนผมไปกินข้าวด้วย ผมก็ไปอย่างไวไม่มีการปฏิเสธใดๆ มีเจอยู่ด้วยก็พอได้เป็นอาหารตาให้คลายเหงาได้บ้าง เจเป็นเด็กต่างจังหวัด บ้านอยู่ที่สงขลา ที่บ้านทำธุรกิจเล็กๆเกี่ยวกับการขายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้าง แต่มันไม่ได้เป็นดาวเป็นเดือนหรือจุดเด่นของมหาวิทยาลัยอย่างที่ผมคิด เพราะเจมันไปเรียนเพื่อเอาวุฒิ ไม่ทำกิจกรรมอะไรเลย แล้วก็ไม่ชอบความวุ่นวายด้วย และที่มันยอมมาฝึกงานที่กรุงเทพ ก็เพราะแม่มันบังคับให้มาอยู่กับพี่สาวที่ทำงานที่บริษัทนี้ด้วยเหมือนกัน พี่สาวมันอยู่แผนกบัญชี ผมยังไม่เคยเห็นหน้าหรอก รู้แต่ว่าอายุมากกว่าเจสี่ปี นั่นก็แสดงว่าราวๆแค่ยี่สิบห้ายี่สิบหก ผมเดาว่าพี่สาวเจคงสวยไม่หยอก น้องชายถึงได้หล่อน่ากินขนาดนี้ ผมแค่คิดนะ ผมไม่ได้ทำ ไม่ได้คิดจะทำอะไรมันเลย ไม่ได้คิดเกินเลยเลยจริงๆ ผมกะว่าจะงีบสักพักแล้วค่อยไปอาบน้ำ แต่ดันมีสายเข้าซะก่อน พอเห็นชื่อคนที่โทรมาผมก็ยิ้มแก้มแทบแตก นี่กลายเป็นคนปัญญาอ่อนเรื่องแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไรอยู่กว่าจะรับสาย ยิ้มอยู่ครับไอ้สัตว์ ก็เพิ่งเห็น ผมโกหก ใครจะไปบอกให้มันเหลิงล่ะว่าผมดีใจที่เนื้อเต้นที่มันโทรมา ทำงานเป็นไงบ้าง ก็ดี เฮ้อ ผมตอบว่าดีแต่ก็ถอนหายใจใส่เบอร์แรงสุด ดีแบบไหนถึงได้ถอนหายใจแรงขนาดนั้น ก็ประชุมแทบทั้งวัน แล้วก็อ่านอ่านกฎระเบียบอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด แม่งกว่าจะห้าโมงกูประสาทจะแดก ผมบ่น ทำงานก็แบบนี้แหละ มันไม่ได้สบายเหมือนตอนเรียนหรอก ฝึกเอาไว้ ดูมีหลักการชิบหาย ตัดภาพไปที่ไอ้ก้าวเมื่อสี่เดือนก่อนตอนเปิดเทอม แม่งยังฟัดกับไอ้พวกวิศวะด้วยกันอยู่เลย ว่าแต่มึงเหอะ ทำงานเป็นไงบ้าง ผมฟังเสียงไอ้ก้าวก็รู้แล้วว่ามันเหนื่อยแค่ไหน เพิ่งเลิกประชุมอ่ะ นี่ก็เพิ่งกลับเข้าบ้านเมื่อกี้นี้เอง ประชุมหาอะไร นี่มันสามทุ่มละ มึงไปประชุมหรือไปติดใครอยู่กันแน่ ผมไม่ได้หึงไรมันนะ ผมเชื่อแหละว่ามันติดประชุม แต่ที่ผมพูด เพราะผมไม่อยากให้มันเครียดเรื่องงาน ให้มันมาทะเลาะกับผมแทนดีกว่า นี่คนปกติเขาคิดกันแบบนี้ไหม พี่พอส ไอ้เหี้ย เกลียดสุดเวลามันเรียกแบบนี้ กลัวประโยคต่อไปที่มันจะพูดรุนแรงต่อความรู้สึกว่า วันนี้ขอโทษที่ไม่ได้ไปหา ไม่คิดว่าจะติดประชุมยาวจริงๆ ไอ้เก้าทำเสียงเหมือนรู้สึกผิดมาก ขอโทษทำไม มึงไม่ได้นัดกูนี่ จะมาไม่มาก็ไม่ใช่ความผิดมึงซะหน่อย ผมว่าไอ้เก้ามันคงคิดมากไปแล้ว แล้วมันก็คงเจอกับอะไรที่ยุ่งยากใจอยู่ ก็เลยพาลอารมณ์ขุ่นไปหมด ก็อยากไปหาแต่ไปไม่ได้ มันเลยรู้สึกไม่ดี เสียงไอ้เก้าแม่งโคตรเศร้า หรือผมหลงตัวเองมากไป วันหลังก็มีเปล่าวะ กูไม่ได้จะตายวันนี้ซะหน่อย ผมพูดเพื่อให้มันรู้สึกดีขึ้น พูดเหี้ยอะไรของมึง สมองมีแค่นี้เหรอ ปากแม่งพร่อยชิบหาย อย่าให้กูได้ยินมึงพูดคำว่าตายอีกนะ เชี่ย มาเป็นชุด นี่มึงเลิกเคารพกูในฐานะรุ่นพี่แล้วเหรอ พี่พอด ไอ้ก้าวเรียกเมื่อผมเงียบไปสักพัก อืม ขอโทษ ผมไม่ชอบให้ใครพูดเรื่องตายอ่ะ อืม โกรธเหรอ เปล่า แค่รู้สึกสำคัญที่มึงขอโทษบ่อยๆ ผมคิด มึงพูดกับกูแบบเดิมก็ได้นะ ไม่ต้องพูดดีกับกูหรอก อันนี้ผมไม่ได้ประชดนะ ผมไม่ได้ถือสาอะไรถ้ามันจะพูดมึงพูดกูกับผม เพราะมันกับผมก็อายุพอๆกัน ผมเกิดต้นปี มันเกิดปลายปี ก็เลยเข้าเรียนไม่พร้อมกันแค่นั้นเอง โกรธเรื่องที่พูดไม่เพราะหรอ ไอ้ก้าวยังคงเข้าใจว่าผมโกรธมันเรื่องที่มันพูดไม่สุภาพ ไร้สาระ กูไม่ใส่ใจเรื่องแค่นั้นหรอก ไม่ใส่ใจเลยเหรอ เฮ้ย มึงจะดราม่าให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย มึงเป็นไร ไหนลองพูดดิ กูรู้สึกได้ว่ามึงไม่สบายใจ กูพูดอะไรมึงก็ดูจะซีเรียสไปหมด มา มึงเล่ามาเลย เรื่องห่าเหวอะไรกูก็จะฟัง ผมทนไม่ไหว ไม่ชอบเวลาที่มันเป็นแบบนี้ เหมือนมีอะไรอยู่ในใจแต่ไม่พูดออกมา เรื่องงานอะ งานอะไร มีปัญหาเหรอ ผมพยุงตัวเองขึ้นให้นั่งเพียงกับหัวเตียง จับโทรศัพท์แนบหูตั้งใจฟังมันมากขึ้น ก็ไม่เชิง แต่มันเป็นอะไรที่สะสมมานานมาก อืม ยังไง ผมอยากให้มันรู้ว่าผมใส่ใจ ผมอยากให้มันรู้ว่ามันสามารถระบายกับผมได้ คือผมเป็นลูกชายเจ้าของบริษัทก็จริงอะ แต่ผมยังเด็ก ผมเลยคุมคนยาก เพราะไม่ค่อยมีใครเชื่อมือผม อืม แล้วยังไงต่อ ผมพอจะเข้าใจอารมณ์มัน ตอนที่พี่เพิร์ธพี่ชายผมบริหารโรงแรมใหม่ๆ ก็โดนพนักงานกีดกันสารพัด จนพ่อผมต้องใช้วิธีเด็ดขาดในการจัดการ โดยให้พี่เพิร์ธเป็นคนเซ็นอนุมัติเอกสารทุกอย่างแทนพ่อ เท่านั้นแหละ พนักงานอะไม่มีใครกล้าหือกับพี่เพิร์ธอีกเลย ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง พูดดีเขาก็เล่นหัวด้วย ไม่เชื่อฟัง พอผมดุก็ต่อต้าน แล้ววันนี้มันก็มีเรื่องพอดีอ่ะ ผมเลยค่อนข้างแย่ ไอ้ก้าวเสียงเครียดมากๆ ถ้าผมอยู่ใกล้ๆนะ ผมคงลูบหัวให้กำลังใจมันไปแล้ว จบตอนที่ สิบสอง แล้วนะคะ ฝากติดตามต่อในตอนที่ สิบสาม ค่ะ แล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ